ครับ สวัสดีครับ สวัสดี แฟนๆรถเกี่ยวข้าว แฟนเพจรถเกี่ยวข้าว เจ้าช้างไวไฟ KASETPHATTANA ครับ วันนี้ผมไก่โต้งก็รับหน้าที่ขึ้นมาทางภาคเหนือครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับ ทางเหนือฝนไม่ตกเนาะ อากาศสดใสครับ อากาศสดใสนะครับ ฝนไม่ตกอากาศสดใส ฟ้าแจ่มเลยครับ วันนี้พามาดูครับ อ่า คุณวิรพล สวัสดีนะครับ คุณณัฐวัฒน์ สวัสดีครับ พามาดูครับ เจ้าช้างไวไฟครับ เจ้าช้างไวไฟ สมาชิกใหม่ ของครอบครัวเจ้าช้างไวไฟครับ คุณวิธานครับ นี่ วันนี้อยู่ที่เวียงชัยครับ จังหวัดเชียงราย เจ้าช้างไวไฟเครื่องยนต์คัมมินครับ โอเคครับ รองเหลิมสวัสดีนะครับ อากาศดีเลยท้องฟ้าแจ่มใส ต้องตามเยอะเลยก็ลงงานวันแรกครับ คุณวิลาวันครับ สวัสดีนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับกันนะครับ ที่นิยมกันก็ออกไปหลักร้อยคันแล้วครับ สำหรับเครื่องยนต์คัมมินจนถึงปัจจุบันนี้เนาะนะครับ คล่องคุ้มง่ายไม่จุกจิกครับ วันนี้รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟเรา อ่า คัดสรรครับ คัดสรร ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆครับ ของใหม่จนวันนี้ครับ เครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์คัมมินครับ ใหม่ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม สองร้อยสี่สิบ แรงม้าเทอร์โบครับ ก็เป็นที่ได้รับความไว้วางใจในหลายๆพื้นที่ครับ เป็นเวลาอยู่กับเจ้าช้างมา จริงๆแล้วเข้าปีที่แปดแล้วนะ เข้าปีที่แปดแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราเทสกันอยู่ แล้วก็อยู่กับมือลูกค้าเนี่ย ก็เข้าร่วม หก ปีแล้วครับ เพราะนั้นไว้ใจได้ครับ อ่า คุณณัฐวัฒน์ครับ อ่า รักช้าง ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไว้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้หลายๆพื้นที่เนาะ ก็ พื้นที่ ฝนตกน้ำท่วมกันนะครับ น้ำท่วมก็อุทกภัยก็เจ้าช้างไวไฟก็ เป็นกำลังใจให้ครับ บริษัทกับแซมโก้ไหมครับอดิเรกเอ่อไม่ใช่นะครับคัมมินคือคัมมินเลยครับคัมมินเป็นบริษัทที่ผลิตแต่เครื่องยนต์อย่างเดียวครับไม่ผลิตรถไม่อะไรครับแต่ว่าเครื่องจักรใหญ่ๆเนี่ยจะนำเครื่องยนต์คัมมินไปใส่เพราะนั้นเราบางท่านเนี่ยถ้ายังไม่เคยอยู่ในวงการของเครื่องจักรกลเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูกับเครื่องยนต์คัมมินแต่จริงๆเครื่องยนต์คัมมินเนี่ยอยู่ในไทยมากว่าร้อยปีแล้วนะนะครับตั้งแต่รถไฟแล้วนะครับ เหมืองเหมืองแร่นะครับแล้วก็ อ่า หลายๆอย่างครับเครื่องปั่นไฟในโรงพยาบาลตามเบสโทรศัพท์ต่างๆในเครื่องยนต์คัมมินแล้วก็รถแบ็คโฮนะครับเป็นเครื่องยนต์คัมมิน คุณนุรัตน์นะครับผมเป็นลูกช้างขอนแก่นครับช้างน้อยเทอร์โบโอ้โห เดี๋ยวทางภาคอีสานเดี๋ยวจะไปเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยว เป็นยังไงบ้างครับขอนแก่นน้ำไปถึงแล้วหรือยังน้ำไปถึงแล้วหรือยัง นะครับคุณนุรัตน์ก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงจาก รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟนะครับพี่น้องทางภาคอีสานด้วยเนาะตอนนี้น้ำก็เยอะเลย นะครับ จะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมโทรเช็คเส้นทางกันก่อนนะครับ ที่ท่านทุกท่านกำลังดูอยู่นะครับเป็นรถเกี่ยวข้าวใหม่นะครับก็วันนี้ต้อนรับครับสู่ครอบครัวของเจ้าช้างไวไฟครับรถของคุณพี่วิธานมีสวัสดิ์นะครับตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะก้า ครับ เมื่อวานก็อยู่นะครับคุณณัฐวัฒน์อยู่ครับผมอยู่อยู่เบื้องหลังครับอยู่เบื้องหลังน้องแต้วอีกทีหนึ่งนะครับ คุณไพฑูรย์บอกว่าอ่า โคราชครับน้ำท่วมแห้งจะไปซื้ออะไรครับโอเคครับอย่างไรเนี่ยสนใจติดต่อซื้ออะไรกันได้นะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะสำหรับโปรอะไรใช่ป่าวเว้ยวันนี้สามสิบเนาะ
ใช่
อ่า แต่ว่าบางอย่างนะครับบางอย่างเนี่ย ของหมดไปแล้วแล้วก็ปรับราคาขึ้นไปแล้วด้วยนะครับบางอย่างนะอย่างไรโทรไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ศูนย์อยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนโทรไปก่อนนะครับโทรไปก่อนจะเข้าไปนะครับเผื่อ ยังไม่มีเผื่ออะไรเดี๋ยวเราส่งไปให้หรืออย่างไรโทรติดต่อกับน้องๆที่ศูนย์ดูได้ครับ นะครับคุณไพฑูรย์ครับ เดี๋ยวช่วงนาปีของภาคอีสานนะเดี๋ยวผมอาจจะไปเที่ยวเล่นหาทาง ครอบครัวของเราทางภาคอีสานกันนะครับ รายงานตัวกันหน่อย ครับเครื่องยนต์คัมมินตอนนี้ผมอยู่ห่างจากรถเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรนะครับเสียงเครื่องยนต์เนี่ยแทบ ไม่ได้ยินเลย นะครับ เครื่องยนต์ใหม่เอี่ยมอ่อง คัมมินครับ ก็วันนี้ มีทาง ช่างนะครับของทางเจ้าช้างไวไฟมาคอยดูแลนะครับเพราะว่าเป็น จะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เราก็ดูแลให้หมดทุกรายนะครับแต่เป็นปกติอยู่แล้วนะครับวันนี้เป็นช่างถ้วยนะครับ ช่างถ้วยหรือไหลตู้ลื่นนะครับกับหมอช้างนะครับ ในช่างสุบินนะครับมาคอยดูแลกันตรงนี้ นะครับ มาถึงแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับต้อนรับสมาชิกใหม่สู่ครอบครัวเจ้าช้างไวไฟครับ ของคุณพี่วิธานมีสวัสดิ์นะครับนี่ตรงนี้เลย คิดจะออกปรึกษาได้ที่ไหนครับทางนี้ได้เลยครับ inbox ตรงนี้ได้เลยครับหรือหรือถ้าแอดมินอาจจะตอบช้านะครับเพราะว่าคน inbox สนใจกันมาเยอะนะครับ อ่าคุณ กัญญพัฒน์นะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับคุณกัญญพัฒน์นะครับ อ่าโทรได้เลยครับศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปดถึงเก้านะครับเรามีที่ปรึกษาการ การ ดูแลการขายกันอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะมี อ่าใช้หลักทรัพย์ ในการออกเป็นสินเชื่อหรือหรือจะออกเป็นเงินสดโปรโมชั่นต่างๆนะครับเดี๋ยวเราดูแลให้ตรงนี้ นะครับลุ้นดันให้ทุกเคสทุกเคสครับบอกได้เลยนะครับ ครับ สำหรับคุณพี่วิธานนี่ก็ เล่นรถเกี่ยวมา นานแล้วนะครับแต่ว่าเป็นรถเล็กต่างค่ายนะครับแต่วันนี้ก็ เชื่อใจครับเชื่อใจในเจ้าช้างไวไฟครับถอยเจ้าช้างไวไฟเครื่องยนต์คัมมินเลย นะครับตัวท็อปเลยตัวท็อปเลย รอรถลาก อ่า มันจะ ประเดิมร่ำรวยครับร่ำรวยเฮงๆกันทั้ง ประเดิมครับ ไว้ใจได้ครับท้ายแล้วเนาะเกี่ยวกับโปรโมชั่นตรึงราคานะครับ อ่าคุณอดิสารรถสวยครับ ก็ทำไมสัญญาณมัน drop กระตุกนิดหน่อย นะครับ ฝากไว้อีกนะสำหรับโครงการ ร่วมของนาแปลงใหญ่นะครับ ยินดีให้บริการครับ เรามีครับใหญ่สุดที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเจ้าช้างไวครับ ทั้งรถทั้งเครื่องทั้งอะไรต่างๆให้นะครับ กดอัดด้วยนะ ยืนออกจากตัวแล้ว ตอนนี้เป็นไงบ้างหายค้างแล้วหรือยัง นะครับ
วะ อะไรเนี่ย
กระตุกกระตุก
ก็ร้องเลย
เดี๋ยว หยุดไลฟ์ก่อนสักครู่นะครับ พอดี โอเคครับ ต่อเนื่องกันอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อกี้ ทักทางภาคอื่น ฝนตกครับ ทางนี้เป็นไงครับ ร้อนครับ เชียงราย แดดเปรี้ยงเลย แดดเปรี้ยงเลย นะครับ ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง วันนี้ประเดิมครับ วันนี้แปลงไม่ใหญ่มากครับ มีประมาณหกไร่ นะครับ นี่พามาดูใกล้ๆครับ เจ้าช้างไวไฟ คุณบรีเจริญซาวสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่าน ที่เห็นอยู่นะครับ ทุกท่านนะครับ ก็เป็น อีกครั้งครับสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาดูครั้งนี้ครับ ผมไก่โต้งครับ อยู่กับ ไลฟ์สดครับ Facebook Live รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟ KASETPHATTANA ครับ ที่ดูอยู่เป็นรถเกี่ยวข้าว เจ้าช้างไวไฟเครื่องยนต์คัมมินครับ ของพี่วิธาน มีสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวดูของรถ ครับ ขึ้นไปอยู่บนรถกันหลายคนเลย ชัดเจนดีเนาะรอบนี้ มาถึงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับสำหรับแฟนเพจรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟ KASETPHATTANA ครับ วันนี้ครับคล่องคุ้มง่ายไม่จุกจิกครับก็เป็นที่ยอมรับในหลากหลายพื้นที่มากๆนะครับ คุณเสียอ้วนบอกจอเจริญทรัพย์บอกขอนแก่นชัดเจนดีนะครับ โอเคมันกระตุกครับเมื่อกี้ยืนตากแดดนานไปหน่อยครับ ร้อนครับ ก็เกิดอาการอย่างว่า <laughs> ร้อนโทรศัพท์ควบคุมมันร้อนนะครับ แชร์แล้วนะครับคุณณัฐวัฒน์ขอบคุณมากครับ ฝากกันไว้นะครับวันนี้วันที่สามสิบกันยาพรุ่งนี้หนึ่งตุลานะครับหนึ่งตุลาวัน ความหวังแห่งชาติ <laughs> ไม่ใช่นะครับก็หมดโปรโมชั่นแล้วนะหมดโปรโมชั่นตรึงราคาแล้วนะครับราคาก็จะปรับขึ้น นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังโทรไปสอบถามไปจองกันไว้ก่อนเอาสิทธิ์ตรงนี้กันไว้ก่อนได้ นะครับสำหรับรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟครับ ใหม่ทั้งคันครับคันที่เห็นอยู่นะครับ ใหม่ทั้งคันครับ เจ้าช้างไวไฟ นะครับคันนี้ใส่เครื่องยนต์คัมมินสองร้อยสี่สิบแรงม้าเทอร์โบ นะครับอัพออปชั่นต่างๆเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ระวังอย่าไปข้างหน้านะต้นไม้ ก่อน ก็วิวสวยๆอย่างนี้ครับอยู่ที่อำเภอเวียงชัยครับจังหวัดเชียงราย นะครับ รถของคุณพี่วิธานนะครับวันนี้ แสดง ความยินดีด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในครอบครัวของเจ้าช้างไวไฟครับ สมาชิกใหม่ครับต้อนรับกับทุกท่านครับ แหมออกทั้งทีเล่นตัวท็อปเลยนะครับเครื่องยนต์คัมมินเลย นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้นะครับสำหรับกลุ่มเกษตรกรนะครับตอนนี้ มีมากกว่าห้าสิบกลุ่มแล้วนะครับที่รับรถไปแล้วนะครับนาแปลงใหญ่นะครับที่กำลังดูหรือกำลังหารถ ต้นไม้นั่น ที่กำลังมองหารถเกี่ยวข้าวคุณภาพนะครับตอบโจทย์ ทุกความต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับที่เห็นอยู่นะครับเจ้าช้างไวไฟที่เห็นอยู่นะครับรุ่นกลางราคา ลดหลั่นลงมานะครับขนาดก็ลดหลั่นลงมาครับเป็นไวไฟจอมพลังรองลงมาอีกก็เป็นช้างน้อยเจ้าพลังแล้วก็สุดท้ายครับช้างน้อยเทอร์โบออกกันไปแล้วทุกรุ่นนะครับในกลุ่มนาแปลงใหญ่เนี่ยออกกันไปแล้วทุกรุ่นเลยตอนนี้
นกนกมันจะบินผ่าน
นกเยอะนะครับ เสียวนก เสียวนกโฉบโดนไก่ต้มไปกินเหมือนกัน <laughs> จอดจอด action ให้ดูโฉมกันเลยครับ อ่า ไม่ใช่อะไรนะครับ ตอนนี้ก็มีช่างถ้วยอยู่ข้างบนรถนะครับ ก็น่าจะมีการบอกกล่าวเทคนิคการ train นะครับ train เพราะว่ามีแค่วันนี้หกไร่นะครับ หกไร่เนี่ย เจ้าช้างไวไฟเกี่ยว แป๊บเดียวครับ ยังยังไม่ทันขับไป train ไปเดี๋ยวข้าวหมดก่อนว่างั้นนะครับ ก็คงจะต้องบอกให้หยุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวบอกบอกนี่นะทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเกี่ยวข้าวถ้าจะเป็นมือใหม่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ขับได้หรือขับไม่ได้นะครับ วันนี้เราดูแลกันถึงที่นะครับ ฝึกกันจนเป็นนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับ เจ้าช้างไวไฟเนี่ยยังมีทั้งเงื่อนไขในการออกรถไม่ว่าจะเป็น การดาวนะครับ เงื่อนไขการดาวการผ่อนชำระมีสินเชื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น G Capital นะครับ หรืออย่างไรเนี่ยโทรมาสอบถามได้ครับ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เราก็อยู่กันตรงนี้นะฮะ ศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ถึง เก้า หรืออยู่ใกล้ตรงไหนติดต่อไปตรงนั้นนะครับนะครับ ซึ่งสาขาทั้งหมดเนี่ยเรามีครอบคลุมนะครับ ทั่วประเทศในพื้นที่เก็บเกี่ยวนะครับ จะมีทั้งพื้นที่ของอ่าเชียงรายครับ ตอนนี้ที่อยู่กันเนี่ยอ่าเชียงรายอำเภอพานนะครับ ท่านอยู่ใกล้ตรงไหนไม่ต้องมาถึงสำนักงานใหญ่นะครับ ทุกสาขานะราคาเท่ากันมีช่างบริการเหมือนกันอะไรเหมือนกันราคาเท่ากันนะครับ โปรโมชั่นเดียวกันหมดนะครับอ่าไม่ต้องเดินทางให้ลำบากนะครับ โทรได้นะครับ เดี๋ยวยังไงอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวแอดมินขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะแต่ละสาขานะครับอำเภอพานเชียงรายนะครับอ่าสุโขทัยนะครับ ก็มีนะครับพิษณุโลกก็สำนักงานใหญ่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ นครสวรรค์ภาคกลางนะครับ แล้วก็ทางภาคอีสานก็จะมีร้อยเอ็ดประทายแล้วก็โชคชัยนะครับสามจุดเลยพื้นที่เก็บเกี่ยวทางภาคอีสานนะครับ อ้าวก็นัดแนะกันเป็นที่เรียบร้อยครับเกี่ยวต่อครับเพราะว่าเหลืออีกน่าจะประมาณสามรอยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับน่าจะได้อีกอุ้มหนึ่งนะครับก็ช่างถ้วยก็น่าจะ นัดแนะกับทาง คนขับนะครับควานช้างนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มาควบเจ้าช้างไวไฟแล้วเนาะ นะครับจากเคยขับรถเล็กต่างค่ายอยู่นะครับวันนี้ก็มาเป็นครอบสู่ครอบครัวเจ้าช้างไวไฟครับยินดีต้อนรับนะครับตรงนี้ ถือว่าเก่งมากเลยนะครับน่าจะขับรถเกี่ยวมานานมีประสบการณ์นี่แป๊บเดียวถือว่านิ่งนิ่มเนียนเลยนะครับเจ้าช้างไวไฟ
มีคนอยู่ห้าคน
อืม อยู่บนรถอยู่ห้าคนนะครับ ก็น่าจะขึ้นไปกันหมดเลยนะครับเรียนรู้กัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงมีการเกี่ยวเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับฤกษ์งามยามดีครับต้อนรับสมาชิกใหม่เจ้าช้างไวไฟกดอัดไปนะโอเค นะครับคล่องคุ้มง่ายไม่จุกจิกครับ ซึ่ง เนี่ยครับ เจ้าเครื่องยนต์คัมมินเนี่ยมันมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะถ้าใครใครชอบเสียงดังนะ เจ้าตัวนี้มันมันอาจจะไม่ถูกใจนะครับมันจะไม่แวดแวดแป๊ดแป๊ดปัดปัดอะไรอย่างเงี้ยครับคัมมินมันจะ ไม่ค่อยมีเสียงมากครับเสียงก็จะนุ่มๆอย่างเงี้ยครับตอนนี้ผมอยู่ห่างจากตัวรถอยู่ประมาณร้อยกว่าเมตรเอง ได้ยินเสียงรถ วิ่งผ่านไปผ่านมาดังกว่าว่างั้น นะครับ ซึ่งตอนนี้ในหลายๆพื้นที่นะครับก็ มีน้ำท่วมมีอุทกภัยนะครับ ก็ ผ่านพ้นไปขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับทุกคนปลอดภัยแล้วก็ ประสบ อ่า เรื่องดีๆกันต่อไปแล้วกันนะครับตรงนี้แล้วก็เจอกับนาปีนี่นะครับสำหรับแฟนๆ หรือเจ้าของรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟในทุกๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่เจ้าช้างไวไฟ ไวไฟจอมพลังช้างน้อยเจ้าพลังและเจ้าช้างน้อยเทอร์โบ นะครับ เตรียมอะไหล่กันได้นะครับตอนนี้ถึง อุทกภัยจะมาแต่ว่าโทรสั่งก็ยังยังส่งได้นะครับยังส่งได้จองไว้ได้นะครับในโปรโมชั่นตรงนี้ โทรเช็คสอบถามสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ วันนี้รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟครับก็ ขอเป็น หนึ่งในตัวเลือกของรถเกี่ยวที่ดีนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถเกี่ยวข้าว มาใช้เพื่อประกอบอาชีพนะครับ ให้คุ้มค่ามั่นคงนะครับ แล้วก็ดูแลกันมา แน่นอนครับ รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟเนี่ยเราอยู่กับพี่น้องเกษตรกรไทยมากว่า สี่สิบหก ปีนะครับ สาขาเนี่ยกี้ที่ผมไล่ให้ฟังนะครับ เชียงราย สุโขทัย แม่สอด นครสวรรค์นะครับ ร้อยเอ็ด ประทายโชคชัย แล้วก็สำนักงานใหญ่ทั้งหมด แปด สาขานะครับ แต่ละสาขาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่เปิดมาแบบสุกเอาเผากินนะครับ เราตั้งใจทำมาให้นะครับ ตัวรถตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยทุกอย่างถูกออกแบบถูกทดลองถูกทดสอบ มาจากความรู้ทางด้านวิศวกรรม และที่สำคัญครับความรู้กับจากทางลูกค้าของเราเองนะครับ ที่เราไป สอบถามกันมานะครับ ก็พี่น้องเจ้าช้างไวไฟเนี่ยบางทีก็เจอทาง ด้านในช่างทางทีมงานของเจ้าช้างไวไฟเขาก็บอกเนี่ยอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้อ่าเราก็มาดูว่าสิ่งที่ลูกค้าอยากได้เนี่ย ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมไหมจะมีส่งผลเสียอะไรต่อตัวรถไหมถ้า ลูกค้าคุ้มค่า ทางหลักวิชาการถูกต้องเราทำให้ทันทีนะครับเราปรับปรุงตลอดครับเราไม่เคยหยุดนิ่งครับกับรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟครับ วันนี้ครับก็อย่างที่เห็นครับก็ ไก่โต้งก็ออกมาไลฟ์ได้บ้างแล้วนะครับออกมาไลฟ์ได้บ้างแล้วเพราะว่าเริ่มเดินทางได้เป็นปกติ นะครับแต่ว่าทางภาคกลางกับภาคอีสานก็ต้องเป็นห่วงพี่น้องเราเนาะยังอุทกภัยกันอยู่นะครับเดี๋ยวหมดน้ำเดี๋ยวจะไปหาครับนะครับนาปีนะครับ จะไปไล่ให้พี่น้องทางภาคอีสานบ้างครับเจ้าช้างไวไฟ ไปดูกันพี่น้องทางอีสาน อ่าดินแดนข้าวหอมมะลินะครับอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย ใช้เจ้าช้างไวไฟเก็บเกี่ยวข้าวกัน มากพอสมควรเลยนะครับตรงนี้บอกได้เลยตรงๆอ่า นี่ก็คงมีการปรับเปลี่ยนคนขับนะครับเมื่อกี้ที่หยุดไปสักพักคงน่าจะ เอาอีกคนนึงควานช้างอีกคนนึงขึ้นมาทดลองขับนะครับฝึกขับนะครับก็เลยช่างถ้วยก็เลยต้องบอกนู่นนี่นั่นก่อนนะครับ จะหยุดกันไปแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ เก่งนะครับเก่งมากเลยเนี่ยขับได้ปกติแล้วนะครับแหม แดดแสงสีในภาคเหนือนะครับ อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายเนี่ย วันนี้ฝนฟ้าก็เป็นใจฟ้าเปิดครับทางเหนือนะครับเก็บเกี่ยวข้าวกัน ได้พอสมควรแล้ว นะครับแต่ยัง นาปีจริงๆยังไม่เริ่มนะครับ ซึ่งในหลายๆพื้นที่นะครับที่ผมผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าข้าวนาปีเนี่ยจะออกน่าจะออกพร้อมๆกันนะครับในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยรถเกี่ยวข้าวจะ น่าจะไม่ทันความต้องการเท่าไหร่นะครับ อย่างไร พี่น้องของเรานะครับ เตรียมตัวเตรียมพร้อมรถเกี่ยวข้าวของเรากันไว้ให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรใครที่ซื้อไปแล้วนะครับ ซ่อมบำรุงให้ดีเปลี่ยนอะไหล่ให้ดีเวลาเก็บเกี่ยวเราจะได้ไม่ต้องหยุดนะครับ แล้วฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับอะไหล่แท้ของเจ้าช้างไวไฟอะไหล่คู่ตัวราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ ราคาตอนนี้ถือว่าตรึงราคาไว้กับของคุณภาพขนาดนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าของคุณภาพคุณไว้ใจได้ครับ อ่า เป็นของคู่ตัวเอาตรงๆเลยครับ มันเป็นของคู่ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซื้อไปใส่เนี่ยใส่ได้แน่นอนนะครับ อะไหล่แต่ละชิ้นเนี่ยมาตรฐานจากโรงงานนะครับ ราคาไม่ได้สูงนะครับ คุ้มค่านะครับ อย่างไร อย่างไรเนี่ย สนใจติดต่อกันมาเข้ามาได้ครับ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ถึง เก้า นะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะสำหรับการตรึงราคา ถอยออกเลย ก็ฝากเอาไว้ตรงนี้ครับ สุดท้ายนะครับ ก็เกี่ยวกับ นาแปลงใหญ่นะ พี่น้องเกษตรกรนาแปลงใหญ่นะครับ ใครกำลังมองหารถเกี่ยวข้าวไว้ตรงนี้นะครับ ก็เจ้าช้างไวไฟครับ ขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยอีกที่หนึ่งนะครับ นาแปลงใหญ่ สินเชื่อเรามีนะครับ G Capital ด้วยนะครับ จะสดจะผ่อนจะดาวน้อยจะอะไรยังไงโทรมาปรึกษากันได้ครับ อยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหน จัดการติดต่อไปตรงนั้นได้เลยครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับ อ่า พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวไก่ต้งจะพาไป บอกว่านาแปลงใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปดูกลุ่มเกษตรกรที่ทำนาแปลงใหญ่กันอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะได้เวลาสมควรแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ